ปัจจุบันเป็นประธานรุ่น ทำธุรกิจบริษัทเอเชียรับเทค ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตยางชิ้นส่วนวิศวกรรม ครับ
เราส่งออกนะคะพี่
สวัสดีค่ะ พี่อุ้มนะคะ อารีนาชูสุวรรณชัย เป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัทปานทองก่อการ เป็นบริษัทต่อรถบัส รถไมโครบัส แล้วก็รถอเนกประสงค์ทุกชนิดนะคะเอ่อเป็นรองเลขาสภา เป็นเลขาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่อุ้มค่ะด้านนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวขอเป็นตัวแทน บริษัท เค เค Paper นะครับ ผมชื่อวงศกรเหรียญเรืองทองนะครับ ก็ เป็นบริษัทที่ผลิตกระดาษคราฟเป็นกระดาษคราฟบรรจุภัณฑ์นะครับ อยู่ตรงบ่อทองกบินทร์บุรีเนี่ย มาด้วยกันทั้งหมดสี่ท่านด้วยกัน
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมมงคลระดันนกูลนะครับ เป็นนักศึกษา นสชรุ่นที่สาม อี ซี ภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ทำธุรกิจวิศวกรรมก่อสร้างโรงไฟฟ้าระบบไฟฟ้านะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะพี่มงคล แล้วก็คุณเจ้าด้วยนะคะ
ก็เจริญพร พระครูพิมลปัญญานุยุตนะเจ้า คณะอำเภอเมืองสระแก้วเรียกสั้นๆว่าหลวงพี่เอกเนาะก็ เรียนมาแล้วสองหลักสูตรหลักสูตรใหญ่คือนสชรุ่นที่เก้า แล้วก็หลักสูตร อี ซี รุ่นที่สองที่ระยอง ก็ยินดีนะ ก็ รู้สึกดีใจนะที่โยมเรียกเรียกพี่เนาะ อยากออกจากวัดทุกวันเพราะอยู่ที่วัดเขาเรียกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ วันนี้ก็ขออนุญาต อยู่วันนึงกลับไปก็เป็นหลวงพ่อเหมือนเดิมเนาะ เจริญพร
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุจักรกุศลกิจนะครับเอ่อก็เป็น อี ซี รุ่นที่สามนะครับ ก็ดีใจฮะที่เข้ามาอยู่ อี ซี นะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ข่าวว่าจะมีรุ่นแปด ผมมองไว้สองท่านฮะ <laughs> ผมเล็งไว้สองท่านแล้วครับนะฮะ ก็ณปัจจุบันผมเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราครับ แล้วก็ทำโรงงานเกี่ยวกับกำจัดกากอุตสาหกรรมเรื่องเวสนะฮะ แล้วก็ผลิตเชื้อเพลิงส่งโรงปูนนะฮะ ก็คือ ส่วนหนึ่ง ผมได้จาก อี ซี เนาะ ก็คือเรื่องเวสนะครับ เรามาทำ ซี เอส ซี ซี เอส กันที่นี่นะฮะ ก็ต่อยอดมาถึงปัจจุบันนะครับ ใช้เวลา สาม ปีแล้วนะฮะ ก็ทำขยายเป็นศูนย์ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยนำร่องจาก สถาบันสร้างชาตินี่แหละครับ แล้วก็มาทำที่ฉะเชิงเทรานะฮะ นะครับ แล้วก็ ไปต่อยอดกับในกลุ่มของผู้ประกอบการทางราชการนะแล้วก็ทำยกตัวอย่างอย่างเช่นเรือนจำฉะเชิงเทราก็ทำโครงการกับเราเริ่มจากสร้างชาตินะครับ ซี ซี เอส แล้วก็เรือนจำฉะเชิงเทราได้รางวัลอันดับหนึ่งบุคคลนะ พัฒนาดีเด่นนี่คือท่านผบกนะท่านรู้จักดีนะฮะแล้วก็ได้เรือนจำจังหวัดอันดับหนึ่งด้วย นะของประเทศไทยนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับนะฮะอันนี้เกิดจาก ของ อี อี ซี นะครับก็คือโครงการ ซี ซี เอส นะครับแล้วก็หวังเป็นไม่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีพี่ๆหลายๆท่านนะฮะเห็นความสำคัญแล้วเข้ามาอยู่ ครอบครัวเดียวกับเรานะครับ อี อี ซี ครับรออยู่ครับรุ่นแปดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณที่ศูนย์กลางอุตสาหกรรม